มาจะผ่านไปอีหยัง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาคุณยายหลาเนาะครับผมเนาะได้ยิน ชาวบ้านเพิ่นโสกันว่าคุณยายหลานั่นถือเลขมาแล้วสามงวดสี่งวดว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์หกจังสี่ก็ถืองวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้หกห้าว่าซั่น พอฝันไว้เห็นบ้านเลขที่เขาเจ้าไปนั่งเล่นไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่บ้านเลขที่หลังนี้เป็นหนึ่งหกห้า ถ้าตัดดีๆกลับหัวดีๆนี่ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคุณยายหลาก็ว่าเพิ่นถือแต่หกห้าฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็ได้เดินทางมาเพื่อว่าจะสอบถามเอาความฝันเอาตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเห็นคุณยายหลาเพิ่นฝันแม่นมาหลายงวดเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปถามเบิ่งนำกันว่าคุณยายหลาฝันแล้วหรือยังแล้วเพิ่นว่าฝันแล้วได้ขี่รถยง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 จักสิไปไสบ่ฮู้มั่นใจแน่นอนทะเบียนรถแน่นอนเนาะเดี๋ยวไปฟังเบิ่งนำกันครับผม
ดิน
ค่ะ
เรียวเลขบ้านเพิ่นน่ะนะ
โอ้บ้านเพิ่นบ้านเลขที่
หกห้าห้าหก
อ๋อเลขบ้านเพิ่นบ้านเลขที่หนึ่งหกห้า
แม่นบอกคุณยายบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งหกห้าบ่ครับ
หนึ่งหกห้าเลขบ้าน
โอ้ถือทั้งล่างทั้งบนนั่นได้คุณยายนั่นหนึ่งหกห้านั่น ถ้าหกกลับหัวเป็นเก้าก็เป็นหนึ่งเก้า
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
มันเป็นอยู่มันบ่ทนสิหมุนที่ละมันบ่หมุน
บ่ต้องจะต้องหมุนเนี่ยใหญ่ว่าอยากเอาตรงเอาเอา
เออเกิบ
แต่หกห้าแต่
ตัวเดียวเป็นแขน
ฝันว่าเกิบเพีย
หกห้ามันก็มันตรงได้
เอออยากเอาตัวนี้แขนๆเออเออ
เกิบเพียกลับไปเอาเกิบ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 กินหนึ่งห้องโตก็ยังอยู่
อืม
ค่ะ
บ้านกลับไปเอามามามันก็มาเป็นครูกันอยู่เป็นหยังจังไปเอาหกหกคือบ่เอาเก่าเก่า
โอ้ อันงวดก็
เนื้อใจเจ้าของยังว่าเออมันไปออก
งวดออกเก่าๆเนาะครับเนาะ
อ๋อ
เก่าเก่าเลยตอน
แสดงว่าคุณยายนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่น แต่ว่า บางงวดอาจจะแปลบ่ถูก
อืม
นะแปลบ่เถอ
เออ นะคะ งวดนี้คุณยายฝันว่าจั่งใดนะคะ
ว่า ขี่รถน้ำเขาบอกให้แม่เพ่งไปเบิ่งให้แน่ถ่ายรถเขานี่ว่านั่นอยู่ในบักไห้นี่
อืมบ้าน
ไปพ่อช่วยนี่
พ่อสวยนี่
นี่พ่อช่วยนี่บักไห้ลูกเรา
หมอไหนี่ครับโอ้
รถมอเตอร์ไซค์บอกคุณยายได้รถใหญ่ครับผม
มอเตอร์ไซค์เขาขี่สอนเขาไปนะ
มอเตอร์ไซค์
อืม
เขาก็ให้ขี่นำ
อยู่ในความฝันนี่คุณยายบ่เห็นเลขป้ายทะเบียนบ่คะ
บ่บ่เห็น
บ่เห็น
ฝันกับฝัน มันเกี่ยวฝันบ่าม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 าเอาเลขมาเอาเลขมาซื้อเลขบ่าซื้อแล้วตัวไหนคือบ่บอกบ่จันก็บ่าแม่ก็บ่าคือบ่บอกโตมันมันว่ามาซื้อซื่อๆ
ค่ะ
มันว่าบอกตัวเลข
ค่ะ แต่ว่ารถมอไซค์คันนี้มีจริง มีอยู่จริง
รถรถเพิ่นน่ะมีอยู่แม่นบ่ยังอยู่อยู่บ้านแม่นบ่ครับ
ยังอยู่อยู่เข้าขี่อยู่
อ๋อ ครับ
รถดอกหมอไหเนาะ
รถบักไห้นี่ล่ะจะมันสิมันเด็กอีหยังดูหันเพิ่นบอกให้เพิ่นไปเบิ่งให้แหน่เพิ่นก็บ่ไป
อืม
แม่เพ่งลูกก็บ่ได้บอกลูก
อยู่อยู่ไกลจากบ้านคุณยายปานใดครับผม
เว้ยนี่นี่นี่ฝากบ้านแม่
เออ
อันนี้ไปนี่
เดี๋ยวให้บ่าวเตี้ยไปจัดการเบิ่งให้บ่ยากดอก
บ้านแม่ตุ้ยนี่ฝากบ้านแม่ตุ้ยหลังนี่กับบ้านไอ้แม่
ครับ ครับ
ไอ้มืดนี่ก็แต่หันกับบ้านเราจะได้อยู่บ่อยู่ล่ะ ตอนนี้เราจีไปหน้าบ่หูเรา โดดเรา
อืม ครับ
แล้วสิขี่ไปหน้าเราบ่เคยอยู่หรอกตื่นมาแล้วก็ไป
อืม
บางบางเทื่อก็มีคนมาบอกให้ไปซื้อเลขจังซี่บ่คุณยาย
บางเทื่อเขาก็เอาเลขมาให้
อ๋อ
เอาเลขมาให้บาดนี้เอามาแล้ว ซื้ออยู่บ่เลขมันออกตัวนั้นตัวนี้มันก็บ่ว่า มาเอามาเอามาเอามาซื้อเอาซื้อตัวใดแหละตัวก็ว่าซื้อตัวใดมันก็บ่บอก
อื
มีแต่ว่ามาซื้อเอาเลขมาซื้อเอาเลขซื่อ
ม ครับ
ค่ะคุณยาย
ๆเออ
อ๋อมีคนเคยมาเอิ้นไปซื้อเอาเลขแต่ว่าบ่บอกตัว
แต่ว่าบ่บอกโต
อืม
แต่ว่าม่วนนี่มันหูจักบ้านเขามันอยู่ไกลโรงเรียนก็เป็นศูนย์หก เคยฝันไปโรงเรียนก็เป็นศูนย์หก
ค่ะ
เทื่อฝันว่าได้เก็บเห็ดก่อนนะมันออกเก่าเก่า
ค่ะ
อื
เห็ดกอแดง
ม ของเงินออกเก้าๆนั่นคุณยายฝันว่าได้
ออกเก่าเก่าก็ฝันว่าเกิบเฮียกลับไปเอาเกิบมาน่ะมันออกเก่าเก่าแม่ไปซื้อหกหก
เกิบ <chuckles>
<laughs>
ไปซื้อกลับหัว
เออไม่ได้กลับหัวสูตรบางหันจังสื่อศูนย์เก้าศูนย์หกบางหัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ศูนย์เก้าศูนย์หกถือหันหัวหันหางลงนะ
ค่ะ
หกห้าได้ซื้อนำบ่ล่ะบ้านเลขที่เพิ่น
หกหันชื่อได้สิบบาท
ได้สิบบาท
สิบบาทก็ได้หลายอยู่คุณยาย
เจ็ดร้อยเขาบ่ได้อ่านเด็กตัว
เจ็ดร้อยวะ
ค่ะ
นี้
โอ้ค่ะ
อืม
<laughs> คุณยายเพิ่นก็ถือว่ามีโชคอยู่เนาะ
เพราะว่าก็บ่ได้อ่านขนาดเขาก็ห้า ห้าร้อยเขาให้ห้าร้อย
อื ม ก็ยังได้สิบบาทอยู่เนาะคุณยายเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะคุณยายเนาะ
กันอ่าน ใช่อยู่
เออ
ยังได้เงินมาไว้ซื้อยาอยู่
งวดก้อนนั่นจังไร งวดก้อนนี่จังไร หกศูนย์กับเจ็ดหนึ่งจังไรเจ้าว่า
ค่ะ
เอองวดหกศูนย์ก็ถูก
หกศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
มันออกศูนย์หกนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวศูนย์หก
<laughs> เออแต่ว่าคุณยาย
ศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งงวดก่อน
ครับเจ็ดหนึ่งก็ถูก
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้คุณยาย
ก็เลย ก็เลยได้เช่าบาทวิกนั่น
คุณยายหลานี่บ่แม่นธรรมดาได้ถือทุกงวดได้แอดมินไอ้
เอ้
ถูกทุกงวด
ยแต่ก่อนซื้อได้หุ่นน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ได้ทุกงวด
งวดนี้เอาบ่บ่บอกจักตัวบ่งวดนี้คุณยาย
ซื้อได้หุ่นน้ำเพิ่น
บ่ได้งวดสร้างมันเถอะ
เตี้ย น้ำไม่เตี้ยเอ้ยแต่ก่อนฝนเตี้ยมาหา
เอาเอา เอางวดนี้คุณยายนี่
งวดนี้จักสิตัวไหนจะจะเบิ่งรถตัวนี้ล่ะ
โอ้คุณยายว่าจังได๋ต้องเป็นทะเบียนรถแม่นบ่คุณยาย
อ่า
เพราะว่าได้คันฝันว่าได้ไปขี่นำเพิ่น แต่ว่าพากันไปอีหยังนี่ฮู้จักอยู่บ่คุณยาย
ฮะ
ไปหยังฮู้จักบ่ขี่รถไปอีหยัง
จักสิไปหยังเขาไปน้ำเขา
โอ้ซั่นไปนำเขาเลย
ไปน้ำเขาก็
สวัสดีค่ะ
ลงมาอยู่แต่บ่บ่ได้ไปเลยไปน้ำเขา
กราบสวัสดีเอฟซีทุกท่าน
ครับ
อยู่ขี่รถไปน้ำ
มื้อนี้นะคะ
อ
เขา
ช่อง
ืมต้องถามเบิ่งทะเบียนเนาะคุณยายเนาะเบิ่งทะเบียนอย่างเดียวแม่นบ่
คุณยายคำหล้า
ทะเบียนเดี๋ยวบอกไม่เพ่งไปเบิ่งให้แล้วก็บอกไปเบิ่ง
งวดที่แล้ว
คุณยายอายุหลายปานใดครับผมขออนุญาตถามหน่อยครับ
ถูกเต็มเต็ม
อาแปดที่ห้า
บ่ว่าจะเป็นงวดหกห้าเก้าเก้า
แปดสิบห้าปีเนาะ อ๋อคุณยายล่านี่แปดสิบห้าปีแล้วครับผมท่านผู้ชม
หกหนึ่งศูนย์หก คุณยายถืกมาหลายงวด
แต่คุณยายว่าให้
คุณยายอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่น
อ่า
ไปเบิ่งทะเบียนรถเพราะว่าฝันว่าได้ขี่
แต่ว่าใน
แล้วฝันว่าได้ขี่รถน้ำเขา
รถคันนั้น
งวดนี้คุณยายมีความฝัน
อืม ครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณยายขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
เดี๋ยวให้บ่าวเตี้ยไปเบิ่งอยู่ครับทะเบียนรถ
จะเข้า
ครับท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขที่คุณยายหลาให้พ่อเที่ยงมาติดตามเบิ่งอยู่ทะเบียนรถเนาะครับผมเนาะ ก็เป็น สองห้าสองสาม เลขงามเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาก็ตัดสามตัวเนาะก็คือห้าสองสาม นี่ว่าท่านใดบ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาครับผมหมุนเลนเอาก็คือห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้าแล้วก็สองสามสามสองเนาะครับผมเนาะ ท่านใดชื่นชอบก็เอาสมุดปากกามาจดไว้เบิ่งหรือว่าแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะเพราะเที่ยงก็มีหน้าที่แค่มาติดตามให้ตามจริงนี่ นำหาเบิดบ้านก็บ่เห็นนะครับท่านผู้ชมจนไปถามเขาเจ้าว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานก่อสร้างก็เลยนำมาที่ที่ใส่งานเพิ่นก็ปรากฏว่าเห็นดีๆครับท่านผู้ชม แสดงว่าเลขคุณยายหลานี่ต้องเข้าแน่นอนเพราะเที่ยงตามหาจนเจอเอาสุดท้ายนี่ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พระเจ้าก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ